ดีครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ รูปภาพหรือข้อความลงไปใน ภาพที่เราต้องการนะครับ หรือบางคนเรียกทำลายน้ำนะครับ โดยใช้มือถือทำนะครับทำได้อย่างไรมาดูนะครับ ผมลงแอปที่ชื่อว่า Watermark นะครับ Watermark คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ลงตัวนี้ไปนะครับ ก็โหลดจาก Play Store นะครับ ทีนี้อพอลงไปเสร็จแล้วนะครับลองเปิดขึ้นมาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งเลยนะครับ Apply on Image นะครับ Apply on Image เห็นไหมครับ คือตัวนี้ครับ ตัวตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับนี่ฮะตัวแรกเลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับอ่าคลิกเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้เลือกรูปภาพนะครับ เราก็เลือกมาสักหนึ่งภาพนะครับ สมมติว่าผมเลือกภาพนี้อ่า นะครับ ต่อมานะครับเขาจะถามเราว่าเราจะใส่โลโก้อะไรบนภาพนี้นะครับ เราก็เลือกข้อความที่เราต้องการจะใส่ลงไปนะครับอ่าสมมติว่าผมเลือกภาพนี้นะครับ อ่า แล้วก็ select นะครับ select ภาพ อ่าโลโก้ของเราก็จะมาวางบนภาพนะครับ ทีนี้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเขาจะมีสั่งให้ปรับความเข้มนะครับ หรือว่าจะหมุนก็ได้นะครับ บริเวณนี้คือหมุนนะครับ อันนี้คือหมุนนะครับเนี่ยฮะ ซ้ายล่างของกล่องนี้คือหมุนนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็คือใหญ่เล็กนะครับแบบนี้ นะส่วนด้านบนเนี่ยตัวนี้เป็นการปรับนะครับ ปรับสีสันนะครับ นี่ครับอ่าโทษทีปรับ flip นะครับ คือคือพลิก พลิกพลิกไปพลิกมานะครับ flip นะฮะอ่าโอเค แล้วก็เลือกตำแหน่งที่ต้องการที่จะวางนะครับ เพื่อให้ลายน้ำเนี่ยมันฝังเข้าไปในภาพที่เราต้องการนะครับ สมมติว่าผมวางตรงนี้นะครับ นะครับ พอวางเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงตรงตรงนี้นะครับ ประมาณบรรทัดที่สองนะครับ ที่ผมกำลังสไลด์อยู่เนี่ยนะครับ อันนี้คือปรับความเข้มความจางนะครับของลายน้ำนะครับ เมื่อได้ตามต้องการเสร็จแล้วเนี่ยให้เราติ๊กถูกด้านบนนะครับ เห็นไหมครับด้านบนขวานะครับ เนี่ยครับ อ่าเราติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แสดงว่า เสร็จสิ้นภารกิจนะครับแบบนี้ อ่าติ๊กถูกไปแล้วนะครับ จะขึ้นรูปเป็น รูปดิสเกตนะครับดิสเกตก็คือการเซฟงานนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าถ้าท่านบอกเฮ้ยตามนี้โอเคเลยนะครับ ต้องการเซฟงานได้เลยนะครับ กดดิสเกตลงไปเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะฮะ เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะงานที่ได้มาจะเป็นแบบนี้นะครับอ่านี่โฆษณานะ นี่ครับภาพที่เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะครับก็เอาไปใช้เอาไปแชร์ได้เลยนะครับ จะมีลายน้ำเราติดมาตรงกลาง ติดมาตามตำแหน่งที่เราต้องการนี่ฮะนิดเดียวฮะ เห็นไหมครับ อ่าโอเค ใช้ง่ายมากนะครับแอปตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวกรอกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับอ่าตัวนี้นะครับแอปชื่อว่า Watermark นะครับ Watermark ครับตัวนี้นะครับ เนี่ยลองไปใช้ดูได้เลยนะครับ ง่ายจริงๆครับเนี่ย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ